ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรงนี้ครับร้านขายทุเรียนติดริมถนนสายหน้าเครือสหพัฒน์ที่หนองขามอำเภอศรีราชาชลบุรี เป็นร้านของนางชวีวันวงมนตรีอายุ 47 ปีกำลังชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูบริเวณที่คนร้ายเข้ามาขโมยทุเรียนภายในร้าน ที่มีการคลุมผ้ากระสอบปิดเอาไว้ โดยกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายเอาไว้ได้ครับเจ้าของร้านเล่าว่าเมื่อเวลาประมาณ 2:00 นของเมื่อวันที่ 8 ที่ผ่านมานี่เอง ได้มีคนร้ายเดินเข้ามาในร้านเป็นวัยรุ่นครับอายุน่าจะไม่เยอะประมาณสัก 20 กว่าๆใส่เสื้อยืดแขนสั้นสวมกางเกงขายาวแล้วก็สวมแมสปิดปาก เดินเข้ามาในร้านมารื้อค้นบริเวณภายในร้านเนี่ยซึ่งไม่มีใครอยู่นะครับกลับบ้านไปหมดแล้วแล้วก็ปิดร้านไว้ แต่ก็ทุเรียนเนี่ยยังอยู่ในร้านไม่ได้เก็บกลับไปหมดนะที่เหลือไว้เนี่ยก็ใส่หลัวแล้วก็เอาผ้ากระสอบเนี่ยปิดเอาไว้มีหลายลูกเหมือนกัน คนร้ายก็ได้รื้อแล้วก็ เอาทุเรียนไปเนี่ย3 ลูกคิดเป็นมูลค่าเนี่ยมากกว่า 1,000 บาทนะครับ แม่ค้าเนี่ยเจ้าของร้านก็บอกว่าอยากให้เจ้าที่ตำรวจช่วยติดตามจับคนร้ายมาให้ได้ไม่อยากให้ไปทำพฤติกรรมแบบนี้ที่ไหนอีกค้าขายก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วครับอย่ามาขโมยกันเลยฮะ หาอาชีพสุจริตทำดีกว่า ซึ่งก็ได้เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.หนองขามเรียบร้อยแล้วครับ